การเดินทางของชาวมอญที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานณผืนแผ่นดินไทยในอดีต นำพาซึ่งประเพณี วัฒนธรรม และวิถีชีวิตมาพร้อมกับจิตวิญญาณของชาวมอญที่ตั้งมั่นและศรัทธาในพระพุทธศาสนา เคารพในบรรพบุรุษ ยึดถือขนบธรรมเนียมที่สืบทอดต่อๆกันมา หนึ่งในนั้นคือข้าวแช่ สำรับอาหารมอญโบราณที่ผนวกเอาพิธีกรรมและความเชื่อรวมไว้กับเสน่ห์ของรสชาติจากภูมิปัญญา กลิ่นหอมอบอวลของสำรับเครื่องเคียงข้าวแช่นานาชนิด ประชันกับสีสันและรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของสำรับข้าวแช่ชาวมอญจังหวัดปทุมธานี หนึ่งในตำรับอาหารมอญโบราณที่ปรากฏเป็นหลักฐานสำคัญของการดำรงไว้ซึ่งพิธีกรรมและความเชื่อของชาวมอญ เป็นสำรับอาหารมงคลที่นิยมกระทำกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ครับข้าวแช่หรือเปิงสังการเป็นอาหารประเพณีของชาวมอญจังหวัดปทุมธานีนะครับเราทำตามประเพณีในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับเราต้องสร้างศาลเพียงตาก่อนนะครับเชิญเทวดาเชิญนางสงกรานต์มาประทับที่ศาลนะครับเพื่อประสิทธิ์ประสาทพรข้าวที่เราหุงนะครับเราต้องหุงนอก ชายคาบ้าน นะครับเพราะว่าในบ้าน คนมอญถือว่าเป็นที่ที่ไม่บริสุทธิ์จึงต้องมีศาลเพียงตาที่สร้างขึ้นนอก ชายคาบ้านนะครับก็จะมาหุงข้าวข้างนอกข้าวที่จะหุงก็คือข้าวที่คัดเมล็ดที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับออกมาหุง แล้วก็ มาดงน้ำแล้วมาล้างน้ำยางข้าวออกในกระบุง
สำหรับข้าวแช่ชาวมอญแต่ละถิ่นมีทั้งความเหมือนและแตกต่าง แต่พื้นฐานสำคัญที่เหมือนกันคือข้าวและน้ำ ส่วนที่อาจจะต่างกันไปบ้างคือกับข้าวหรือเครื่องเคียงที่เป็นไปตามการสืบทอดทางวัฒนธรรมและวัตถุดิบของแต่ละท้องถิ่น
เครื่อง สูตรดั้งเดิมของปทุมก็มีอยู่5อย่างนะครับมีกระเทียมดองผัดไข่หัว ผักกาดผัดไข่นะครับเดิมเป็นเนื้อฝอยผัดกะทิแต่ปัจจุบันเนื้อ คนนิยมทานกันน้อยก็เป็นหมูแทนก็ได้นะครับ ปลาป่นนะครับ เป็นปลาทำเค็มแห้งจัดแล้วก็มาย่างแล้วก็มานึ่งแกะเนื้อเอากระดูกหนังออกแล้วก็มาทำเป็นปลาป่นนะครับไข่เค็มก็จะมี5อย่างนะครับดั้งเดิมจนถึงปัจจุบัน
นอกจากข้าวแช่จะเป็นสำรับอาหารในประเพณีของชาวมอญแล้ว สิ่งสำคัญที่แฝงไว้เป็นกุศโลบายอันชาญฉลาดของบรรพบุรุษ คือการส่งผ่านเจตนาเพื่อสานสายใยความรัก ความผูกพันของคนในครอบครัว และมวลมิตรชาวมอญให้แน่นแฟ้น ผ่านประเพณีการส่งข้าวแช่
เป็นการขอพรซึ่งต่างจากภาคอื่นๆ ชนชาติอื่นเขาอาจจะดำหัวขอพรแต่ว่าคนมอญนำข้าวแช่ไปขอพรผู้ใหญ่มาให้เด็กนำข้าวแช่ไปให้ผู้ใหญ่ที่เคารพเพื่อลดช่องว่างระหว่างวัยอันนี้เป็นกุศโลบายของบรรพชนที่ให้สืบทอดจนมาถึงปัจจุบัน
ปัจจุบันข้าวแช่หารับประทานได้ง่ายขึ้น ด้วยมีผู้ประกอบการธุรกิจประเภทอาหารจัดจำหน่ายในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสืบสาน ต่อยอด และพัฒนารูปแบบของข้าวแช่ให้เป็นสินค้าด้วยแพ็กเกจที่ทันสมัย แต่อย่างไรก็ดีไม่ว่าจะเป็นข้าวแช่ในพิธีกรรม หรือข้าวแช่ที่เป็นสินค้า ล้วนแล้วแต่เกิดจากความประณีตพิถีพิถันและตั้งใจของผู้ปรุง ที่เกิดจากการเรียนรู้และสืบทอดภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษชาวมอญอันน่าภาคภูมิใจ